รถครับรถมาแล้วครับปิกอัพ
ส่วนแถวบ้านนั่นหนึ่งนั่น รถมาคือมีเขาหมดอ่ะ
มาแล้วครับ
แถวบ้านเขาหมดอ่ะ
กี่เซนครับ เลยสามสิบเซนแล้ว นี่ครับ
โอ้ยบ้านหนูน่าจะเพื่อนเขาหมดอ่ะ
นี่ยังแค่ sample แล้วก็มาอีกสองลูกถึงยี่สิบเก้า สามสิบเซนได้นะครับสามสิบเซนได้ระดับน้ำอ่ะ
เกินนะเกินสามสิบนะ
ผมประมาณเราจะไปบอกห้าสิบเดี๋ยวก็หาขี่โม่อีกแก
ก็ถึงหัวเข่า
เออ เอาว่ากันไป มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะไม่รู้จะแก้ยังไง
อันนั้นของทางนู่น
ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับแก้ไปแล้วกันนะครับ
ไปรอจับไปรอจับปลาดุกถนนนู่นไป มีปลาดุก
ได้ที่ไหนได้
มีปลาดุกด้วย
หัวเข่า
ไปเองเนี่ย
โอ้หัวเข่าแสดงว่าห้าสิบเซนเลย
ตรงนั้นน่ะตรงกลาง
เออห้าสิบเซนเลย ห้าสิบเซนเลย
ที่เจอปลาดุกจะเอาไม่ได้
ห่วงกระเป๋าห่วงมือถือห่วงร่มหมดฟิต อย่างฉันไม่ป่าฉันยังเอาไม่ได้เลย
เลย
นะ ขาเป๊ะก็แล้วนั่นก็แล้ว
เออ
แค่ตัวน้อยไปก็น้ำร้อยเรื่องเรื่องเลย
ไม่เหลือ
โอ้โหตรงนั้น ตรงนั้นหัวเข่าเลยนะน่ะ
โลกนี่
ที่รองเท้าพี่ปิว
ตรงนั้นนะตรงสามแยกหัวเข่าเลยแสดงว่า
ของนู้นมัน
แสดงว่าเลยห้าสิบเซน
เดี๋ยวเจ้าเราขึ้นห้องเช่าแล้วแต่นู่นอาจจะกำลังจะไป
ดูภาพครับดูภาพครับเลยห้าสิบเซนแน่นอน
ตอนแรกมันถ่วมมันไม่เสียไป
เลยห้าสิบเซน
มันไปคันเด่น
โกยนั้นออกแล้วผมจะช่วยกันโกยนั้นออกขยะปากท่อก็ใจสมอ่ะ
เนี่ย ตรงนี้เหมือนกันเนี่ยแต่ก่อนฉันก็โกยเลยแต่ก่อนทั้งก็บายอยู่ก็โกยแล้วที่ไม่มีใคร
บ้านเช่าหนูก็เขาเป็น
ผมไปโกยก็ยายสมช่วยโกยเลย
โกย เออ
สมแกช่วยโกยเห็นไหมมันก็มันก็ช่วยระบายได้เร็วไงมันมันมัน
ตรงนี้เนี่ย
คือใบไม้มันมันไหลมาแล้วมันไปปกปิดท่อมันมันเลยลงช้ามันลงช้ามันต้องโกยออก
เนี่ยตรงนี้ยาก็ลงท่า
มันลงช้ามาโกยปุ๊บแป๊บเดียวนี่ไปถึงสิบนาทีเห็นไหมโล่งเลยข้างบนเนิน
ไปหาเลยขยะเลย โอ้เอาไปไว้อยู่บ้านน่ะบ้านโน่น
หน้าห้องเช่า
เนี่ย
เพราะมันลอยไป
เดี๋ยวก่อนจะย้อนลอยไปแล้วให้หาไปทวงเขาก็ไม่ให้
เออ
น่ะสองถังนั่นมีซิดลอย
เดี๋ยวเสียใหม่สามสิบบาทเดี๋ยว เออ
ไม่ไม่โยมรักไปเยอะไป
บ้าน บ้านเลขที่ร้อยยี่สิบหมู่เจ็ดทับเจ็ดนะครับ
โอ้โอ้ยายถูกยายนี่
ร้อยยี่สิบ ทับเจ็ดหมู่เจ็ด เข้าบ้านแล้วครับเข้าบ้านแล้วกำลังเข้าบ้านแล้วครับ
โอ้ยนี่น่ะเวลาเวลา ถ้าฟอง
ดูในภาพเนี่ยครับเข้าบ้านแล้วครับ
เวลารถมานู่นถึงนู่น
เอาเอาเรือมาเยี่ยมเลย
แต่ผมทราบข่าวมาว่าพายุมันจะเริ่มเข้ายี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าแต่วันนี้ยี่สิบหกมันเล่นไปแล้วนะครับ ก็จะรอดไหมล่ะ
มันปล่อยกันหนุนแรงโผดมันถึงมา
ไอ้ดอกไม้เอง
มันมันมันเออ
ยี่สิบเก้าก็เข้าห้องนอนแกเด็ดอันนี้
ก็อีปีนั่นเขาฉันแถวเขาฉันท่วมไหนท่วมหนึ่ง
อ่ะ เออแล้ว
เพราะน้ำมันจะต่ำ
แล้วยี่สิบเก้าที่เข้าห้องนอนแกไหมนี่ถ้ามันไม่มันมันเป็นตามที่กรมอุตุว่ามาแล้วก็ไม่
เขา
เขาเรียกอะไรพายุมันไม่ผ่าไปไหนอ่ะมันมันผ่านแบบเดิมอ่ะ
ข้างหลังมันต่ำข้างหลังมันเข่าต้องสองวันสามวันอันนี้เข่าสองวัน
เออถ้าถ้าถ้าพายุมันผ่านแบบ ที่เขา ดูมาน่ะมันไม่เปลี่ยนทิศทางแล้วกันนะผมไม่รู้เรื่องเรื่องพวกนี้ ไม่เปลี่ยนทิศทางนะคิดว่า
อยากได้ปลาแบบนั้น
เออแกได้ตัวหนึ่งนั่นน่ะแกได้ตัวหนึ่งนั่นน่ะ
ไม่ฟาด
เฮ้ยแกได้แกได้สวิงนะมันตักได้มัน
ใช่มีสวิงด้วยว่ามี
เราเราไปเตะเอานะมันเงี้ยงมัน
มีไอ้นั่นไหนเอ้ย ไอ้ของงอกกับเขาน่ะ
เอาไปนั่นแล้วประแดงกันไปนั่นแล้ว
อ๋อ
ของงอกกับเขาน่ะอย่างดีเลย
ชาวบ้านมาสำรวจน้ำท่วมนะครับไม่ใช่มาเดินเล่นนะครับ ไม่ใช่มาเดินเล่นนะครับมีแต่คนมีอายุทั้งนั้นแหละครับรวมกันแล้วประมาณแปดร้อย แปดร้อยปีนะครับเนี่ยนะ ไม่ได้พูดเล่นครับดูในภาพเนี่ย ประมาณเนี่ยตรงเนี้ย ประมาณห้าสิบเซนได้ครับ เมื่อกี้รถปิกอัพก็เข้าเข้าในห้อง ห้องโดยสารแสดงว่ามันก็ขึ้น
เนี่ยตรงนี้เองยังว่าไอ้พันมันมันปวดขึ้นเบื้องมันยังไหลคล่องๆ
ขอบประตูรถ
นี่นี่มันไม่ไหลลงนี่มันไหลกลับมานะนี่ฟัง
อ้าว
มันไหลกลับมานี่
อ้าวก็มันเต็มแล้วมันตีกลับคืน
นั่นแหละเห็นไหมนาย
ก็นั่นแหละมันตีกลับคืนมันไปไม่ได้มันไม่มีทางลงเขาไม่ได้คอสท่อลง มันไปเต็มบ่อนั่นก็ มันก็เต็มแล้วไง บ่อตาไรเลี้ยงวัวนั่นน่ะ แต่อยากออกชื่อเขามันถ่ายคลิปอยู่ มีแต่ผู้สูงวัยนะครับออกมา ดูแลน้ำท่วม กลัวน้ำเข้าบ้าน เข้าไปแล้วนะครับบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดหมู่เจ็ดนะครับ ตรงนี้เริ่มแห้งแล้วครับเพราะว่า ช่วยกันเอาไอ้ใบไม้ เศษไม้ใบไม้แห้งออกนะครับจากปากบ่อปากท่อระบายน้ำก็น้ำเดินได้เร็วหน่อย ลงได้เร็วหน่อย ก็จะแห้งเร็วนะครับ แรกๆมันจะมีใบไม้ปกปิดอยู่ตรงนี้นี่ล้นแล้วครับ เพราะว่าตรงปลายทางมันจะเป็นบ่อธรรมดานะครับไม่ได้ไปไหน บ่อธรรมดาเป็นบ่อมันบ่อปลาอะไรอย่างนี้แหละครับเลยก็ขุดดินขายหรืออะไรมามันไม่ทราบนะครับดั้งเดิม มันเต็มแล้วพอมันเต็มแล้วตรงนี้ก็ท่อมันก็จะไปไม่ได้แล้วครับ ตกมาอีกนิดนึงก็จะทะลักขึ้นมาคืนเพราะว่าน้ำมันดันกันมันไปไม่ได้ เนี่ยครับ มันดันกัน ไปไม่ได้แล้วน้ำไปไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าบ่อมันเต็มแล้วมันก็ไม่ได้ไปคอสท่อลงไหนไง เขาไปซื้อบ่อให้มันลง นะครับ อยู่สภาพเต็มแล้วครับ โอ้รถเก๋งรอดครับ นู่น โอ้มิซูบิชิส่งของ หัวจมเลยครับถึงหน้ากากเลย ถึงหน้ากากเลยครับถึงหน้ากากเลยครับ ไม่กล้ามานี่ครับเลี้ยวซ้ายหนีแล้วครับ กลัวจะดับนะครับขนาดดีเซลนะครับขนาดดีเซลนะ ถ้าเบนซินจบ แต่เมื่อกี้ก็มาได้นะครับรถเก๋ง แต่ก็อยู่ที่ฝีมือเนาะ